มอเตอร์ตัวเดินนะครับและมอเตอร์สวิงนั้นจะมีน้ำมันเข้า 4 เส้น 1 2 3 4 เหมือนกันนะครับแต่ว่าสัญญาณน้ำมันนะครับแตกต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้มาดูครับตัวอย่างของมอเตอร์สวิงในวันนี้นะครับก็เป็น SK60 Gobelco นะครับ4รูน้ำมันนี้นะครับเป็นน้ำมันอะไรบ้างน้ำมันใหญ่2รูนี้นะครับเป็นน้ำมันเข้าสวิงซ้ายสวิงขวาเช่นเดียวกับมอเตอร์ตัวเดินเนี่ยน้ำมันเดินหน้าน้ำมันถอยหลังนะครับรูนี้เป็นรูน้ำมันกลับเห็นไหมครับจะมีเชื่อมต่อกับภายในห้องนะครับภายในห้องมอเตอร์สวิงเนี่ยในเนี้ยภายในห้องมอเตอร์สวิงที่อยู่ของบล็อกนะครับมันจะมีน้ำมันอยู่รอบๆนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำมันที่ leak ออกจากหน้าเพจเล็กน้อยนะครับที่จะอยู่รอบๆแล้วก็ซึมไหลกลับถังส่วนอีกรูหนึ่งนะครับถ้าเป็นตัวเดินนะครับจะเป็นรูของเต่ากระต่ายนะครับเดินช้าเดินไวจะเป็นรูเล็กๆส่วนมอเตอร์สวิงจะไม่มีเดินช้าเดินไวที่ปรับได้นะครับแต่นะครับจะเป็นรูที่สำคัญอีกรูหนึ่งก็คือรูที่ใช้ทำงานของชุด relief valve ของสวิงนะครับสวิงนี้จะมี relief valve ภายในตัวมอเตอร์นะครับที่จะกำหนดนะครับเรื่องของแรงสวิงนะครับกำหนดเรื่องของระยะเบรกภายในนะครับก็จะมีโครงสร้างนะครับเหมือนกับ relief valve เลยนะครับแต่จะมีความพิเศษอยู่อีกนิดนึงก็คือรูน้ำมันเวลาที่ relief ทำงานส่วนใหญ่จะทำงานณขณะที่เราหมุนไปแล้วนะครับแล้วเราหยุดเพื่อเบรกเนี่ยจะเกิดแรงดันสูงณขณะที่เราหยุดนี่แหละครับเป็นแรงดัน spike นะครับสูงฉับพลันทันใดนะครับแล้วก็จะระบายทิ้งออกทางรูนี้นะครับแล้วถึงจะมาระบายออกในช่องนี้นะครับที่บอกว่ามันต่างกับมอเตอร์ตัวเดินช่องนี้จะต่อเข้าไปในส่วนของแถบดูดนะครับของปั๊มไฮดรอลิกไม่ได้ต่อไหลกลับถังเพราะว่าแรงดันนะครับที่ออกจากตัว relief valve ของมอเตอร์สวิงเนี่ยเป็นแรงดันที่ค่อนข้าง spike หรือว่ามันสูงขึ้นแบบฉับพลันทันใดนะครับถ้าเราไปต่อร่วมนะครับกับไหลกลับภายในเนี่ยเหมือนกับตัวเดินเนี่ยจะสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนภายในได้นะครับเขาเลยออกแบบให้แยกน้ำมันไหลกลับคนละส่วนกันนะครับไม่เหมือนตัวเดินเพราะฉะนั้นนะครับการตั้งแรงดันของมอเตอร์สวิงนี้นะครับจะถูกกำหนดโดย relief valve ตัวนี้นะครับซึ่งจะต่ำกว่าระบบเสมอทุกคันเลยนะครับอย่างเช่นระบบตั้งแรงดันของอุปกรณ์ของตัวเดินไว้ที่ 5,000 psi นะครับแรงดันของมอเตอร์สวิงจะอยู่ประมาณ 3,800 ถึง 4,000 เท่านั้นนะครับที่แรงดันต้องน้อยกว่าเนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับที่ชิ้นส่วนภายในที่จะต้องรับแรงนะครับในการหยุดรถทั้งคันให้หยุดหมุนนะครับและรุ่นส่วนใหญ่หลายรุ่นนะครับก็จะออกแบบมาให้ไม่มีที่ปรับตั้งนะเป็นตัวแบบปิดสนิทเลยไม่มีหัวน็อตตั้งนะครับเพราะว่าโรงงานนะครับเขาจะตั้งมาให้แล้วโดยการใช้ spacer นะครับรองสปริงเข้าไปเขาเซตมาให้แล้วนะครับไม่ให้เราปรับตั้งเพิ่มเพราะว่าถ้าปรับเพิ่มอาจจะเป็นอันตรายต่อมอเตอร์เขาได้นะครับส่วนบางรุ่นก็ปรับตั้งได้นะหลายๆรุ่นก็ปรับตั้งได้แต่ว่าก็แนะนำว่าอย่าปรับให้เกินนะครับกว่าที่สเปคกำหนดเพราะว่า1ก็คือผลมันจะทันตาเลยคือสวิงเนี่ยมันจะสวิงหยุดแบบปึ๊กเลยนะครับไม่ใช่ไหลไปหน่อยแบบค่อยๆ absorb แรงนะครับมันจะทำให้ชิ้นส่วนภายในนะพังแน่ๆเลยนะครับเมื่อรู้หน้าที่การทำงานรู้ฟังก์ชันรู้ชิ้นส่วนภายในแล้วก็ต้องปรับตั้งให้ถูกต้องนะครับจะได้ไม่เกิดความเสียหายให้กับมอเตอร์สวิงหรือรถขุดของท่านครับโอเคประมาณนี้ขอบคุณครับ